สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ pWut Gamer วันนี้จะมาโชว์วิธีเก็บดาบซามูไร satori นะครับบอกได้เลยว่าใครเก็บดาบอันนี้ได้นี่แฟนรักแฟนหลงแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าต้องทำยังไงกันบ้าง เป้าหมายที่เราจะไปจะอยู่ที่ตึกตรงนี้นะครับเราจะขึ้นไปบนดาดฟ้าก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรงที่ California and Cartwright นะครับ ดาบซามูไร satori อันนี้จะได้ระหว่างที่เราทำ mission ที่ชื่อว่า The Heist นะครับแต่มันจะค่อนข้างพลาดได้ง่ายนะครับถ้าพลาดแล้วก็ไม่สามารถเก็บอาวุธนี้ได้อีกเลยนะครับแต่ในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะโชว์วิธีเก็บนะครับจะต้องใช้ glitch นิดหน่อยในการเก็บอาวุธอันนี้ ทางที่ดีผมแนะนำให้เพื่อนๆมี reinforced tendons นะครับอันนี้มันจะทำให้เราสามารถกดกระโดดได้2ครั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนทำได้โดยที่ไม่ต้องกระโดด2ครั้งก็ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับยังไงก็วิ่งตามวิดีโอก่อนนะครับ กด save เอาไว้ตรงนี้ก็ดีนะครับกันพลาดตกลงมาตายจุดที่เราจะปีนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมายืนตรงเสาที่3ตรงนี้นะ แล้วก็พยายามยืนตรงขอบๆตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับ อย่างแรกเราจะต้องเปลี่ยนเป็นดาบซามูไรก่อนนะครับเราจะทำให้ดาบนี้หายไปจากมือเราด้วย glitch ก็เข้าไปใน inventory แล้วก็เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็นอาวุธเดิม พอเราออกมาจากเมนูมันก็จะหายเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆมองขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดฟันไวๆเลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตัวเราก็จะค่อยๆลอยขึ้นไปนะครับยิ่งกดฟันไวเท่าไหร่ตัวก็จะลอยไวขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ต้องไวหน่อยนะถ้าช้าไปตัวก็จะตกลงมาตายถ้าเกิดเมื่อยนิ้วยังไงก็ขอบตึกมันจะมีที่ที่เราสามารถยืนได้นะครับที่เป็นขอบดำๆพวกนี้เราสามารถยืนพักได้แล้วก็เริ่มทำใหม่นะ พอเราใกล้ถึงข้างบนแล้วก็อย่าเพิ่งหยุดนะครับให้เลยไปอีกนิดนึง พอคิดว่าพ้นแล้วก็ให้กระโดด2ครั้ง เชื่อหรือยังครับว่าถ้าเก็บดาบนี้ได้นี่แฟนรักแฟนหลงแน่นอน ดาบ satori ก็จะอยู่ตรงกลาง helipad ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องกระโดดลงไปแล้วนะครับยังไงเพื่อนๆก็ save ก่อนนะครับอาจจะต้องพยายามหลายครั้งหน่อยนะครับกับการกระโดดลงไปครั้งนี้ยังไงก็ให้เพื่อนๆนี่เดินมาตรงรั้วตรงนี้นะครับให้ยืนข้างบนรั้วนะแล้วเราจะวิ่งแล้วก็สไลด์ลงไปแบบนี้นะครับ ค่อนข้างหวาดเสียวเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็จะสไลด์ลงมาอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็น glitch อีกอันหนึงในเกมนี้นะครับ เกมนี้บั๊กบานเลยนะครับ ทั้งบั๊กทั้ง glitch แต่เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปก็จบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Have fun everybody bye bye จุ๊บจุ๊บ